อย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปว่าวันนี้คือปลาเก๋าราดพริกทำซอสราดเองเลย ปลาเก๋าสดๆจากทะเลลึกจากจังหวัดสตูล มาลุ้นกันว่าจะออกมาหน้าตาน่าทานแค่ไหน
ทุกคนครับวันนี้เราจะมาทำเมนูราดพริกปลาเก๋า อันดับแรกนะครับใส่น้ำมันลงไปก่อนนะครับ ใส่ลงไป ไปเลย
เราจะใส่น้ำมันให้ท่วมตัวปลานะครับ แต่วันนี้เนี่ยผมจะใช้กระทะเล็กไปหน่อย ก็เลยได้แค่ครึ่งของตัวปลา แล้วก็มีคนทักมาหาผมหนักมากว่าหูกระทะนี่หายไปไหน จนถึงตอนนี้ผมเองก็ยังหาสาเหตุไม่เจอนะครับ แต่มันก็ไม่ใช่อุปสรรคนะครับ เราสามารถตักน้ำมันราดบนตัวปลาได้เลย ใส่ปลาเก๋าตัวใหญ่ลงไป กระทะตัวเล็กไปเลยนะครับ ผมจะคอยตักน้ำมันราดเป็นครั้งๆ ในขั้นตอนนี้เนี่ยจะใช้เวลาสักพัก เราจะทอดกันทีละข้าง จนได้เนื้อปลาที่สุกเท่ากัน แล้วเสียงของน้ำมันที่เดือดปุดๆราวกับเสียงน้ำทะเลที่กำลังไหลเชี่ยว
โอเคครับทุกคนตอนนี้สุกแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะยกใส่ถาดนะครับ โอ้โหน่ากินมาก ตากล้องตากล้อง ถ่ายดูเนื้อมันฉ่ำ อื้อหือ โอ้โห
ตอนนี้ปลาของเราก็ทอดเสร็จแล้วนะครับทุกคน ดูความกรอบเนื้อขาวขาว
สุดๆ ใส่น้ำมันพืชลงไปก่อนนะครับ จากเดียว ใส่เครื่องราดพริกลงไปเลยนะครับ
ขั้นตอนต่อไปเราจะเคี่ยวซอสราดพริกกันต่อนะครับ โดยจะเน้นรสชาติสามรส โอเค ตอนนี้เราก็เคี่ยวจนน้ำมันกับซอสเนี่ยเข้ากันอย่างลงตัว
ให้เครื่องหอมก่อนนะครับ กลิ่นดีมากๆ ปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายนะครับ ใส่ลงไป
แล้วก็ปรุงรสเรียบร้อยแล้ว
โอเคทุกคนน่าจะได้แล้วครับ น้ำราดพริกของเรานะฮะ หอมมากๆ โอเคราดปลากัน โอเคนะครับราดลงไปเลยนะครับ บิสมิลลาห์
ที่เหลือก็แค่ตักราดบนตัวปลา
นี่ น่ากินมาก หืม แซ่บแซ่บแซ่บ ตกแต่งด้วยใบขึ้นช่ายนะครับ
เพิ่มสีสันให้ดูน่ากินมากขึ้นด้วยการแต่งหน้าจัดจานกับใบขึ้นช่ายเพื่อเพิ่มความหอมโรยลงบนซอสที่เคี่ยวจนได้รสชาติสามรสหวานเปรี้ยวเผ็ด
โอเค กินปลาเค็มเหรอปลาเค็มที่นิ่งซ้ำไปทุกคน โอเคครับชิมครับ โหยดูเนื้อนะฮะ อือหือ น่ากินมาก
จากนั้นก็ถึงเวลาที่ผมรอคอยชิมครับ ผมขอไม่บรรยายเยอะนะครับ อยากให้ทุกคนเนี่ยลองทำดู คิดไม่ออกลองเลื่อนๆเข้ามาหน้าเพจบังเทศนะครับ จะมีเมนูให้ชมทุกวันเลยครับ
ละ อือหือ ทานคู่กับน้ำพริกปูม้านะครับปูม้าล้วนๆ ใส่ปลาลงไป ขอเครื่องเพิ่มหน่อย นี่ทุกคน อืม ท่านใดสนใจน้ำพริกเนื้อปูม้าบังเทศนะครับสามารถจิ้มตรงตะกร้าด้านล่างเลยเลยครับ